แวะมานี่ขนมอะไรอ้าย อ้ายขนมอะไรอ่ะ
ขนมจอก
ขนมจอก
ครับ
ไส้ถั่วเหรอคะ ใส่ไส้ปะ
มีทั่วครับ
จักบาทอ่ะ
เอ่อสองลูกยี่สิบบาท
สองลูกยี่สิบ อ๋อเนี่ยเหรอวิธีทำ อืม อืมขนมดอกขนมจอกเนาะ ไส้ถั่ว ผสมแป้งเองมาคะ
ผสมเองครับ
ส่วนผสมใช้แป้งอะไรอ่ะแป้ง แป้งข้าวเหนียวเอ้ยแป้งแป้งข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวเนาะ สองลูกยี่สิบบาท ห้าพันกีบใช่ปะ
ครับแม่ไป
โอ้โหต้องใช้ฝึกถ่านแรง อยู่พอสมควรเนาะ นี่ค่ะขนมจอกหลวงพระบาง อันนี้ไส้ถั่ว อืม วิธีทำของเขา เอาให้สองลูกสิอ้าย
ครับ
จะลองชิม ถ้าไม่ร้อนนี่มันจะเหนียวไหม
ไม่เหนียว
มันจะกรอบใช่ปะ
อืม อ่อน
ขายดีไหมอ้าย
ขายดี
ขายตั้งแต่เช้าเลยเหรอทำไมเมื่อเช้ามาไม่เห็นเลยอ่ะ ขออันนี้เลยนะ
ครับ
อืมอันนี้ค่ะขนมจอก ขนมดอกจอกหรือว่าขนมจอก
ขนมจอก
ขนมจอก โอ้ร้อน อืมหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชิมเนาะมันร้อนอยู่
ร้อนครับ
โอเคค่ะ อ้ายเขาบอกขายดี ทำเองด้วย ที่สำคัญคือใช้เตาถ่าน